แล้ววันนั้นเกิดอะไรขึ้นแม่แตงทำไมถึงทนไม่ได้
ก็เดินไปถามเขานะไม่ได้คิดว่าจะไปไอ้นี่ เดินไปถามเขาว่า ลงเฟซด่าครอบครัวเราทำไม
อืม
แล้วก็นั่นแหละเขาก็จะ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 ใส่
อ่าใช่ใช่ใช่ใส่
ระงับอารมณ์
แล้วแม่ทำอะไรเขา
เราก็บอกว่า ตอนแรกเราก็ไปไปกระชากเขาว่าเฮ้ยเงียบก่อนนะดูคลิปได้ว่า ฟังก่อนฟังก่อนอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ฟัง
ในคลิปมีเสียงนะบอกฟังก่อนฟังก่อนนะ
เพราะ ใช่ใช่ แล้วพอเราเผลอเขาก็ชากคอเสื้อเราเราก็ตกใจคิดว่าอุ๊ยสร้อยขาดหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืมอืมอืม
แล้วพอดีอีกคนหนึ่งอ่ะเขาโดนล็อกคอ เราก็หันไปเฮ้ยคนนี้ไม่เกี่ยวคนนี้ไม่เกี่ยว เขาก็พุ่งมาโทรศัพท์ตีหน้าปูดทันทีเลย
เขาตีแม่ก่อน
ใช่
เหรอ
อืม
แล้วแม่ก็เลย
ยังไม่ทันได้ทำอะไรทางนู้นก็ชุลมุนกันก่อนแหละ
แล้วก็ชุลมุนกันไป
ใช่
แล้วคุณไปต่อยเขาทำไมคุณอาร์ต
บันดาลโทสะครับ
เขาเดินมาเห็นว่าพูด
บันดาลโทสะจริงๆคือ
เคยเห็นแม่โดนตีอย่างเงี้ยเหรอ
พอ ใช่ผมเดินตามมาทีหลังพอผมลงลงด้านข้างเวทีไปแล้ว
เดินมาพอดี
อ่าฮะ
ผมเดินตามไปทีหลัง
อ่า
ก็คือผมเดินมาถึงปุ๊บ ก็คือน้าผู้ชายคนหนึ่งอ่ะถูกล็อกคอ
อืม
ผมก็เลยหันไปทางผู้ชายว่าเอ้ยคนนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกัน
อืม
หันมาอีกทีคือแม่ถูกตีไปแล้ว
อืม
คือผมด้วยความโมโหอ่ะ
หัวปูดแล้ว
อืม
แม่อยู่ดีแม่ถูกตีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเอามือถือมาสับหัว
เออผมก็เลยใช่ครับ ผมก็เลย
เออ
ต่อยเขาไปครั้งหนึ่ง
ต่อยไปหนึ่งครั้ง
ครับ
อ๋อครั้งหนึ่ง
หนึ่งครั้ง
มีเท้าก็ไปกระทืบเขาไหมคะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยไม่มีเลยเรื่องนี้